สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU9 Channel นะครับ กับจ่าเอ็มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีประเด็นหลายอย่างนะครับ วันนี้เอ็มก็อยากจะทำคลิปนะครับ มาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแต๋นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ติดตามข่าวทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เกิดขึ้น ก็มันก็ผ่านมาแล้วนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนะครับ ผ่านมาแล้วจนมาถึงวันนี้นะครับ ซึ่งเอ็มก็ได้ไปเจอกับลุงนะครับ เมื่อวานที่สนามบินอุดรธานีนะครับ ซึ่งลุงพลกับป้าแต๋นก็ได้ไปรับทนายรัชพลสิริสาครนะครับ ที่สนามบินอุดรธานีนะครับ พอดีเอ็มอยู่ใกล้พอดีนะครับ ก็เลยแวะไปให้กำลังใจลุงพลนะครับ ซึ่งระหว่างที่รอทนายลงเครื่องนะครับ ก็ได้พูดคุยกันกับลุงประมาณสักเกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่องนะครับ คุยกันหลายเรื่อง ซึ่งหลังจากที่ทนายเข้ามานะครับ ลุงก็สบายใจขึ้นนะครับ ได้มีทนายเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะครับ ลุงก็มีความสบายใจขึ้น ก็หลังจากคุยกันเสร็จทนายก็มาถึงนะครับ ก็ลุงก็เดินทางกลับสกลนครนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ เดินทางกลับสกลนคร ซึ่งก็ได้พูดคุยรายละเอียดอะไรกับทนายรัชพลระหว่างเดินทางนะครับ บนรถ ก็เช้ามาวันนี้นะครับ เช้ามาวันนี้ก็มีประเด็นนะครับ ประเด็นแรกที่ลุงขึ้นไปที่วัดภูหลวงนะครับ พาทนายไปที่วัดภูหลวง ก็ช่วงประมาณสักสายๆ หน่อยนะครับ ซึ่งเอ็มก็ได้ติดตามทางไลฟ์สด หรือว่าทางคลิปนะครับ ที่พี่ๆ FC พี่ๆ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าทางสื่อหลักนะครับ สื่อช่องใหญ่ก็ทำข่าวกันทั้งวันนะครับ วันนี้ก็ได้ติดตามดูอยู่นะครับ ซึ่งช่วงสายๆ นะครับ ลุงก็ได้ขึ้นไปที่วัดภูหลวงนะครับ ขึ้นไปพบกับอาจารย์สมบัตินะครับ ซึ่งไปกับทนายรัชพลนะครับ ขึ้นไปขอความชัดเจนนะครับ เรื่องการเทพื้นเสร็จแล้ว หลังจากที่เงินเหลือจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ก็ได้บทสรุปประมาณว่า เงินที่เหลือนะครับ พระอาจารย์สมบัติจะไม่รับนะครับ แล้วก็เห็นว่าลุงจะไปทำบุญที่วัดข้างล่างนะครับ ของวัดบ้านกกอกนะครับ ทำบุญต่อนะครับ จะไปสร้างห้องน้ำหรือว่าสร้างศาลาอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจำนวนที่เหลือเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปทำบุญต่อนะครับ เดี๋ยวงานน่าจะจบวันนี้นะครับ งานน่าจะจบวันนี้ที่วัดภูหลวงนะครับ ก็หลังจากลงมาจากวัดเสร็จนะครับ ลงมาจากวัดเสร็จ ก็มีการแถลงช่วงประมาณสักบ่าย 2 โมงนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาตเปิดเพลงลุงพลนะครับเพื่อให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับขออนุญาตลุงพลด้วยนะครับขออนุญาตเปิดเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะครับฝากพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน ตลอดมานะครับตั้งแต่ติดตามข่าวแรกๆเลยก็ ติดตามให้กำลังใจตลอดมาจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจต่อไปนะครับให้ลุงกับป้านะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดเพลงสิ่งเดียวที่ได้ขอของลุงพลก่อนนะครับขออนุญาตลุงพลนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
หากว่าฮัก
เราเปิดเพลงคลอไปนะครับให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ
อีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย
ก็ บ่าย 2นะครับแล้วต่อจากเมื่อกี้นะครับหลังจากลงมาจากวัดเสร็จแล้วนะครับ บ่าย 2ลุงก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงนะครับ ซึ่งวันนี้สื่อก็มากันหลายช่องนะครับ สื่อหลัก มาเต็มเลยนะครับเต็มหน้าบ้านลุงนะครับห้องที่กำลังสร้างก่อสร้างใหม่นะครับเต็มเลยนะครับจนล้นออกไปข้างนอกนะครับตรงหน้าต่าง ก็มีทีมงานยูทูบเบอร์ นักข่าว รอแถลงเต็มเลยนะครับวันนี้
คุณฟ้าที่ทำ
ก็ลุงก็พูดประมาณสัก
ได้พอ
เกือบ ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ที่รู้ตนฉัน
ที่หลักๆนะครับที่ดูก็หลักๆก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใจบอก
ก็มีหลายประเด็นนะครับที่ลุงก็ได้ชี้แจง
เฝ้ารอมา
ไปหลายอย่างนะครับแล้วก็มีการขอโทษไปทาง สื่อที่มี นี่นะครับขอโทษไปทางสื่อที่มีประเด็นกันนะครับ ซึ่งลุงก็ได้ขอโทษไปแล้วนะครับ
อยากสิขอเจ้าได้บอก
รักษาใจในได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่ซึ่งได้ขอโทษไปแล้วแล้วก็มีประเด็น ที่ว่าลุงจะจ้างทนายเพิ่มนะครับลุงจะหาทนายเนาะยังไม่ได้ว่าจ้างนะครับจะหาทนายเพิ่มเข้ามา ให้คำปรึกษานะครับร่วมกับทนายรัชพลนะครับ หลังจากแถลงบ่าย 2เสร็จนะครับก็จะเป็น ช่วงบ่าย 2ก็จะมี การแถลงบัญชีนะครับเปิดให้ดูบัญชีวัดภูหลวง แล้วก็ให้นักข่าวถามนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปล่อยให้นักข่าวถาม ปล่อยให้นักข่าวถามประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งลุงกับทนายก็ตอบทุกประเด็นนะครับตอบทุกคำถามที่นักข่าวถามเข้ามา ก็บทสรุปก็ตามเนื้อข่าวนะครับ เอ็มเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ติดตามดูนะครับ ตามเนื้อข่าวที่ได้ออกไปแล้วนะครับช่วงบ่าย ช่วงเย็นก็น่าจะมีออกอีกนะครับ ช่วงเย็นก็น่าจะมีออกอีก ก็จบเรื่องบัญชีวัดภูหลวงนะครับที่ชี้แจงแล้วก็มาขอโทษสื่อนะครับ ขอโทษสื่อหลักสื่อที่มีประเด็นกันนะครับเมื่อวาน ก็ได้ขอโทษไปแล้วนะครับ ลูกผู้ชายนะครับทำผิดก็ยอมรับผิดนะครับ ก็หลังจากขอโทษเสร็จนะครับ ก็มี ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ซึ่งลุงไม่ได้พูดตอนที่ นักข่าวตอนที่ประเด็นแถลงตอนที่แถลงใหญ่นะครับ ลุงก็มาพูดช่วงต่อจากที่แถลงนะครับว่าจะหาทนายเพิ่มนะครับก็ฝากถึงทนายตั้มนะครับ ฝากถึงทนายตั้มนะครับทนายสิทธานะครับ ซึ่งลุงก็ว่าจะติดต่อให้ทนายตั้มเข้ามาเป็นทนายเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับ ส่วนของทนายรัชพลก็จะดูแลเกี่ยวกับการก่อสร้างพญานาคแล้วก็ ประเด็นวัดภูหลวงนะครับ ก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับเท่าที่เอ็มดูคลิปวันนี้ที่ลุงพูดนะครับ ก็เลยทำคลิปออกมาให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันเยอะๆเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันเยอะๆให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ ขอไม่ดราม่านะครับ คลิปนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจลุงกับป้านะครับขอไม่ดราม่านะครับ ซึ่งเอ็มก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ามาโดยตลอดนะครับ และสัญญาว่าจะให้กำลังใจแบบนี้ตลอดไปนะครับจะไม่ทิ้งลุงกับป้าไปไหนนะครับ ก็ หลังจากที่ลุงบอกว่าจะ บอกหาทนายเนาะทนายตั้มก็ สรุปคร่าวๆก็ทั้งวันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ลุง พูดว่าจะติดต่อทนายตั้มนะครับเข้ามาเป็นทนาย ทำคดีกับน้องชมพู่นะครับป้าแตนก็ไปส่งทนายรัชพล แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามา เอาเจ้าแม่โสระพีไปนะครับ ก็ตามข่าวก็จะประมาณนี้นะครับเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ได้ตามข่าวกันเนาะเอ็มก็จะเรียบเรียงจากเมื่อวานนะครับมาอาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับเรียบเรียง ตอนที่เอ็มไปเจอลุงที่สนามบิน ที่อุดรธานีนะครับสนามบินนานาชาติ จนไล่เรียงมาถึงวันนี้จนล่าสุด เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้แล้วก็ เจ้าที่ตำรวจนะครับได้มา เอาขอนไม้นะครับไปตรวจนะครับ ไปตรวจก็รอลุ้นกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆ FC เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าทุกๆคนนะครับ เราจะผ่าน เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับเอ็มเชื่อว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะครับหลังจากนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ MU9 Channel ด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับใต้คลิปแล้วก็ขอความกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับ ไม่ขอดราม่านะครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ รักกันไว้นะครับคนไทยด้วยกันนะครับสวัสดีครับ